สวัสดีนะพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถชานเมืองที่341นะครับ กรุงเทพหัวลำโพง
โปรดระวังจากบนการบินสักครู่ครับรถจะเข้าเทียบในชานชาลาที่2รางกลางหน้าสถานีนะครับอย่าเดินข้ามผ่านทางระหว่างชานชาลาที่2รางกลางหน้าสถานีนะครับโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ
ไปทาง
แล้วห่างจากเส้นสีเหลืองด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ
ชุมทางแก่งคอยนะครับวันนี้เรารู้จักฮิตาชินะครับ4504ทางขบวนนะครับลั่นๆครับ สวนกับขบวนรถธรรมดาที่210นะครับ บ้านตาคีไปทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ โอ้ครับ341ลั่นๆไปแล้วครับ
บ้านตาคีปลาย้ทางสถานี
ไปแล ว
กรุงเทพท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่
อย่างลั่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
2